สวัสดีค่ะ คั้นแหนม คั้นแหนมไว้กินเนาะค่ะเนาะ เครื่องปรุงมันก็บ่มีหยังดอกค่ะ มี เครื่องปรุงมันก็สิมีหมู มีหนังหมู แล้วก็ กระเทียมที่สำคัญเนาะค่ะเนาะ ก็คือกระเทียม แล้วก็ข้าวเหนียวเนาะค่ะ นึ่งสุก ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วย ชูรสเกลือแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายค่ะ คั้นไว้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ สำหรับอีสานเราพ่อแม่พาเฮ็ด คั้นให้มันเข้าๆกันเนาะค่ะเนาะ แฮ่งคั้นโดนเท่าใดแฮ่งดีเด้อจ้ะ คั้นจนว่าเนื้อเพิ่นเข้ากันพู้นล่ะ สิประมาณนี้ ค่ะ รอกินนำกันเด้อค่ะเด้อ อันนี้ยังบ่ทันได้ที่ปานใดเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคันมันเป็นเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามีหยังหลายค่ะ เนื้อหมู หมูบดเรานี่ล่ะค่ะ ธรรมดา หมูบดแล้วก็หนังหมู ซุมื้อเราบ่ต้องมาต้มเองเนาะค่ะเนาะ หนังหมูอิหยังจั่งซี้ มันมีสำเร็จมาให้แล้ว เพียงแต่เราก็ซื้อมาแล้วก็มาอันนี้เอาโลด คลุกเคล้าเอา เพียงแต่มาปรุงรสแค่นั้น พี่น้องเนื้อ น่ากินบ่คะ ค่ะ ยังบ่ทันได้ชิมรสเนาะค่ะเนาะ คิดว่า น่าจะโอเคอะ เดี๋ยวคั้นจักหน่อยให้มันได้กันก่อน คั้นให้เพิ่นเข้ากันจักหน่อย ก็สิประมาณนี้ ซื้อเขากินก็ได้น้อยน้อยเนาะค่ะเนาะก็เลย ลูกสาวมาอันนี้กินหมดนี่ลงทุนหมดนี่ก็ ถึงเจ็ดสิบบาทบ่บ่ถึงเนาะค่ะเนาะบ่ถึงเจ็ดสิบบาททั้งหนังหมูทั้งหมูเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขั้นต่อค่ะพี่เนาะเดี๋ยวจั่งใดก็ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว สิมา บอกวิธีห่อเนาะค่ะเนาะแล้วก็ตอนมันเป็นก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ